ทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวก็แพ้ เดี๋ยวก็แพ้ เจอแสงแดดก็แพ้ เจออากาศหนาวเย็นหน่อยก็แพ้ หายใจฟึดฟัด นั่นหมายถึงภูมิคุ้มกันบกพร่อง สวัสดีนะครับ วันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องภูมิคุ้มกันในร่างกายเรา ภูมิคุ้มกันมีสองหน้าที่ อันแรกเลยคือมีหน้าที่เตือนภัย ตัวนี้ชัดเจนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมดกัด การเตือนภัย เวลาเราเจอมดกัด การเตือนภัยก็จะมีอาการบวม แดง ร้อน ปวด แล้วก็ใช้งานไม่ได้ สมมุติว่ามดกัดที่เข่ามีอาการบวม เราก็เดินไม่ได้นะครับ อย่างที่สองก็คือไปต่อสู้กับภัยนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรามีเชื้อโรคเข้าไปในร่างกาย มันก็จะไปต่อสู้กับเม็ดเลือดขาว ถ้าภูมิคุ้มกันบกพร่อง ระบบเตือนภัยในร่างกายมันจะไวเกินไป ทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวก็แพ้ เดี๋ยวก็แพ้ เจอแดดก็แพ้ เจออากาศหนาวเย็นก็แพ้ หายใจฟึดฟัด ภูมิคุ้มกันเตือนภัยผิดปกติตรงไหน จะเตือนภัยตรงนั้น ณ จุดนั้นเลยนะครับ นี่คือเรื่องราวดีๆนะครับ วันนี้กดติดตามแล้วก็กดแชร์ออกไป จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ครั้งต่อไปนะครับ